เริ่มที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกเราฟรีสไตล์ไปก่อนนะครับจากนั้นครับผมรอจังหวะกางแขนกางขาเลยที่8นะครับและเอามือขวานะครับชี้ตรงปากมือซ้ายเท้าเอวเล็กน้อยนะครับงอเข่าขวาบิดสะโพกซ้ายนะครับที่1และสลับครับผมงอเข่าซ้าย2มือเปลี่ยนสะบัดครับผมที่และ3ขายังเหมือนเดิมอยู่และมือลง4จากนั้นครับผมยืนหันซ้ายที่5โพสนะครับและหันขวา6และย่อช้อนสะโพกนะครับที่7และขึ้น8และขยับขาขวามาตรงกลางเล็กน้อยก้าวซ้ายครับผมที่1มือแตะอกนะครับและชิดครับผมที่2สลับก้าวขวามือขึ้น3และเก็บที่4มือขวานะครับเคาะที่หัวพร้อมกับมือซ้ายเท้าเอวทิ้งสะโพกขวาย่อลงที่5และ6และรวบครับผมที่7และขึ้นเหมือนเดิม8นะครับงอเข่าบิดสะโพกเหมือนเดิมครับชี้1 2สะบัดและ3 4จากนั้นครับผมให้ย่ำขาขวานะครับไปด้านหน้านะขยับขาซ้ายเล็กน้อยก่อนก็ได้นะครับและ free shake นะครับที่และ5ไปด้านซ้าย6และ7นะครับและให้หันหน้าเร็วเลยครับผมที่8จากนั้นกระโดดกางขานะครับผมมือจับเสื้อย่อลงหมุนสะโพกที่1และขึ้นหมุน2ย่ออีกครั้ง3และขึ้นมือออก4และบิดสะโพกครับผมให้เอามือ เท้าเอวไว้นะครับที่5สลับงอซ้าย6ขึ้นเหมือนเดิมที่7และสไลด์ไปทางด้านขวานะครับฟรีขยับคอที่8และ1เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันบ้างเตรียมพร้อมครับ stand by 5 6กระโดดออก8บิดที่1 2สะบัดและ3 4โพส5ขวา6ย่อ7 8 9ซ้าย1 2ขวา3เคาะหัวเลย5 6รวบ7ขึ้นเหมือนเดิม8บิด1 2ปัด3เช็คเลย5 6หันหน้าที่8ย่อ1ขึ้น2 3ขึ้น4บิด5 6ขึ้น7ฟรี8และ1เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวแบ่งออกเป็น2ฝั่งให้เห็นทางด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะครับลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้างถ้าพร้อมแล้ว Let's go โอเคครับผมเตรียมพร้อมครับเริ่มแรกงอเข่าบิดสะโพกนะครับเตรียม5 6 7ขึ้น8บิด1 2 8 3 4โพส5และ6ย่อ7 8ซ้าย1 2ขวา3 4หัว5 6รวบ7ขึ้น8 3 1 2 8 3เช็คเลย5 6 7หน้า8ย่อ1ขึ้น2 3ขึ้น4บิด5 6ขึ้น7ออก8เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากครับและก็จบที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลงสกัดดาวยั่วนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองฝึกนะก็สามารถฝึกได้เลยนะครับเพลงนี้เน้นความเซ็กซี่ใช้สะโพกแบบเยอะๆนิดนึงนะฮะสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองฝึกนะก็สามารถฝึกได้เลยนะครับเริ่มแรกก็ฝึกในช่วงของขาสะโพกก่อนก็ได้ นะครับประมาณนี้นะฮะแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่เพลงหน้าคลิปหน้าครับผมลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย